สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整餸俾大家睇，整อีสาน菜，整東北菜㗎，整嗰啲แก叫做แกงลาว แกงลาวนะคะ วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้ แกงลาวกับเห็ดให้ดูจ้า โอเคนะคะ อันนี้เราตำน้ำพริกแกงนะ ไม่ใช่น้ำพริกแกง ตำต้นหัวหอมแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เราจะใส่ลงไปจ้ะ มีตะไคร้ มีตะไคร้นะคะ มีหน่อไม้ หน่อไม้กระป๋องนะคะ หน่อไม้กระป๋อง แล้วก็มีเห็ด มีเห็ดด้วยจ้ะ จะใส่เห็ดนะคะ มีแมงลักแล้วก็มีใบชะอม โอเค เรามาทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ซื้อน้ำย่านางมาเป็นขวดๆนะคะ เราจะใส่ลงไปจ้า น้ำย่านางนะคะ วันนี้ไม่ได้ตำข้าวเบือจ้ะ เดี๋ยวจะใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปก็โอเคแล้วจ้ะ เพราะไม่ได้ตำข้าวเบือ ไม่ได้แช่ข้าวเบือนะคะ เราจะใช้วิธีทำแป้งเปียกก็ใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปก็โอเคแล้วจ้ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปก็โอเคแล้ว เติมน้ำเข้าไปจ้ะ น้ำยังไม่พอ น้ำย่านางไม่พอจ้ะ ต้องใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้ พริกแกง ใส่ลงไปจ้า โอเค รอให้เดือดก่อนจ้า รอให้เดือดก่อนนะคะ ใส่เครื่องลงไป เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้า โอเคจ้า น้ำใกล้เดือดแล้วจ้า เดี๋ยวใส่หน่อไม้ลงไป โอเค เดือดแล้ว ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ ใส่เห็ดลงไปเลย นี่ก็เห็ดก็จะเยอะกว่าหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋องเดียว กระปุกเดียว เห็ดก็สองถุง เดี๋ยวเห็ดก็ยุบจ้ะ มาจ้า มาปรุงเครื่องกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ โอเค ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะใส่แป้งเปียกแล้วจ้ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน เคี่ยวเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ยังไม่ได้ที่ เดี๋ยวใส่แป้งเปียก ชิมก่อน โอเคแล้ว ใส่แป้งเปียกไปเลยจ้า เราไม่ได้ใส่ข้าวเบือนะคะ ไม่ได้แช่ข้าวเบือ ทีนี้ทำยังไงไม่ได้แช่ข้าวเบือ ทีนี้ก็ใส่แป้งข้าวเหนียว ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียวแทนได้จ้ะ แป้งข้าวเหนียวแทนได้นะคะแค่นี้เองก็นัวแล้ว โอเค เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราก็มาใส่ใบมังลักแล้วก็ชะอมก็โอเคแล้วจ้ะ ชิมก่อน แต่เริ่มเหนียวแล้ว น้ำเริ่มเหนียวโอเคแล้วพอดีแล้ว ขอชิมก่อนนะคะอร่อยแล้ว อร่อยแล้วจ้ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ มาจ้า มาจ้า โอเคแล้วจ้า โอเคแล้ว สุกเรียบร้อยแล้วจ้าเราจะใส่ชิมน้ำก่อน ชิมแล้วชิมอีกนะคะ อร่อยแล้ว ทีนี้ก็ใส่ใบชะอมแล้วก็มังลักเข้าไปนะคะ ชะอมมังลัก โอเค ปิดไฟได้เลยจ้า โอ้ นัวมากเลย โอ้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าแกงหน่อไม้ของเรา แกงเปิดหน่อไม้ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมจ้ะอร่อย หอม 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 หอมชะอมแล้วก็มังลัก <coughs> พอดีแล้วจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่จ้า แกงของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า โอเค ไปแล้วจ้า